ท่านรองผู้อำนวยการทุกฝ่าย คณะครู ท่านผู้ปกครอง นักเรียนนักศึกษาใหม่ที่รักทุกคนครับ ผมรู้สึกดีใจ และขอขอบคุณงานแนะแนวอาชีพและจัดหางาน ฝ่ายพัฒนากิจกรรมนักเรียนนักศึกษา ที่ให้เกียรติ ผมมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการปฐมนิเทศนักเรียน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้ ก็เพื่อที่จะเป็นการเตรียมความพร้อมในการ เข้ามาสู่ การศึกษาสายอาชีพในวิทยาลัยอาชีวศึกษาร้อยเอ็ด และเพื่อให้นักเรียนได้รับข้อมูล พื้นฐานเกี่ยวกับการเรียนการสอนทางด้านวิชาชีพ ของวิทยาของแผนกวิชาต่างๆที่นักเรียนควรที่จะยึดถือให้เป็นไป ปฏิบัติไปในทิศทางเดียวกัน อีกทั้งยังเป็นการสร้างทัศนคติที่ดีต่อวิชาชีพ และสามารถปรับตัวใหม่ให้ให้เหมาะสมกับวิชาชีพที่นักเรียนได้เลือกเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ ยิ่งขึ้น การปฐมนิเทศนักนักเรียนใหม่ในวันนี้นับเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตของการเป็นนักเรียนที่เรียนในสายวิชาชีพ สำหรับนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ที่มีความแตกต่างจากสายวิชาสามัญหรือสายอื่นๆที่เคยเรียนมา เพื่อให้สอดคล้องกับการเรียนสายวิชาชีพ เพื่อความสำเร็จในการศึกษาตามหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือปวช ซึ่งนักเรียนที่เข้ารับการปฐมนิเทศในครั้งนี้จะได้รับความรู้และเกิดความเข้าใจ เตรียมตัวเตรียมใจ รับความเปลี่ยนแปลงในแนวทางและวิธีการต่างๆที่วิทยาลัยจะได้นำมาปรับประยุกต์ในการจัดการเรียนการสอนในสายวิชาชีพให้เกิดประสิทธิภาพ อย่างสูงสุด ผมขอขอบคุณคณะผู้บริหารคณะคุณครูแผนกวิชาต่างๆรวมทั้งท่านผู้ปกครอง บุคลากรทางการศึกษาทุกฝ่ายที่ช่วยกันจัดโครงการปฐมนิเทศนักเรียนนักศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ และปฐมนิเทศนักเรียนใหม่ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด วิทยาลัยอาชีวศึกษาละเอียด เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและสำเร็จตามวัตถุประสงค์ทุกประการบัดนี้ได้เวลาอันเหมาะสมแล้วผมขอเปิดโครงการณ บัดนี้ขอบคุณครับ